ความฮักมาแล่นกุมปานซุ่มงุมหัว ความฮักมาพอพอปานกระท้องงมไว้ มื้อนี้ผมสิพาไปจับขโมย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมีคนขโมยไว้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  เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยัง โอ้คนนี้ ผู้หนึงปลูกไว้ผู้หนึงมาปาดเอา ได้จักหน่วยละบัดเนี่ย ตัดออกเบิดโลดเป็นหยัง
ตัดก็ตัดเหงามันเห็นตัวลูกให้มันตาย
โอ้
คนหน่วยหนึ่ง
บักกะต้นแกงไข่ไก่
คนหน่วยหนึ่งถือเอา
นี่ ไปยกมาสองมือ อย่างนี้
คนหน่วยหนึ่งถือไปน้ำเนติล่ะ
เอาถือตัวผู้ใดตัดแหม
โอ้ยบ่ถือบ่ไหว
ยกสองข้าง ลูกละกี่โล
คนหน่วยหนึ่งข้าง
ประมาณเกือบ
โอ
ใน
สิบ้โล
สุดยอด ปลูกเอง
จบ